สวัสดีค่ะ พี่ป้าน้าอาทุกคนนะคะ วันนี้พามาชิมอาหารตุรกีอยู่ที่ตุรกีเรียกว่า Pide หรือเรียกอีกทีว่าเป็นพิซซ่าตุรกีนะคะ
บรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นร้านที่ตกแต่งแบบเรียบง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นร้านเก่าแก่ของที่นี่นะคะ เขาก็จะไม่ตกแต่งอะไรมากนะคะ มีเพียงแค่โต๊ะเก้าอี้ไว้เพื่อรองรับลูกค้านะคะ วันนี้ลูกค้าไม่เยอะนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ลูกค้าก็จะเต็มร้านเต็มทุกโต๊ะนะคะ แล้วก็ส่วนมากตอนนี้ลูกค้าก็จะสั่งกลับไปรับประทานที่บ้านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนของร้านนะคะ เรากำลังจะเดินลงไปชั้นล่างนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมีตู้แช่ชีสต่างๆ และไว้ทำไส้หน้าพิซซ่าต่างๆนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหาร Pide สวัสดีค่ะ
เรามาชมวิธีการทำพิซซ่าตุรกีหรือ Turkish Pide กันนะคะ เรามาชมกันหน้าเตาสดๆร้อนๆเลยค่ะ วิธีทำของเขาก็จะทำแบบสดๆ 1 ชิ้นต่อ 1 ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะคะ เขาจะทำด้วยความใหม่สดกรอบหอมอร่อยมากค่ะ ตัวแป้งของเขาจะมีความนุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็จะอบด้วยเตาถ่านโดยสมัยโบราณนะคะ เพราะว่าการอบด้วยเตาถ่านจะทำให้แป้งมีกลิ่นหอม เพิ่มรสชาติความอร่อยให้กับพิซซ่านะคะ ส่วนตัวแป้งของเขานะคะ เขาจะไม่ทำลักษณะวงกลมเหมือนพิซซ่านะคะ แต่เขาจะทำลักษณะวงรียาวนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ของตุรกี
Bu Türkiye adı un แป้งนะคะจะนิ่มมากนะคะ จะเป็นเนื้อบดนะ
วันนี้เจ้าของร้านมาลงมือโชว์การทำพิซซ่าให้เราดูสดๆเลยค่ะ ว่าวิธีการทำอย่างไร ส่วนตัวไส้ของไส้พิซซ่านะคะทำจากเนื้อบดผัดกับหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีเครื่องเทศที่ใส่ลงไปกลิ่นหอมของเครื่องเทศ ก็จะทำให้พิซซ่าเราไม่เลี่ยนนะคะ แล้วบางไส้ก็จะมีไข่สดๆตอกลงไปพร้อมกับชีสนะคะ ก่อนที่จะอบนะคะ ที่ร้านบอกว่าช่วงนี้ลูกค้าส่วนมากจะสั่งกลับบ้านหรือสั่งออนไลน์นะคะ จะไม่ค่อยมานั่งทานที่ร้านกันนะคะ เพราะว่าสั่งกลับบ้านหรือแพ็กเกจจะมีความสะดวกสบายมากกว่าที่จะมานั่งทานตามร้านนะคะ หลังจากที่ออกจากเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีพนักงานอีกท่านหนึ่งนะคะ คอยหั่นและก็เสิร์ฟใส่จานนะคะ วันนี้พนักงานเป็นชาวต่างชาตินะคะ มาช่วยที่ร้าน เพราะว่าที่ร้านบอกว่าที่ต่างชาติคนนี้เขาก็ช่วยเหลือกันนะคะ ในการมาทำงานด้วยนะคะ ตั้งแต่มายืนดูวิธีการทำที่ร้านก็จะทำงานกันตลอดนะคะ เพราะว่าจะมีออเดอร์สั่งเข้ามาตลอดนะคะ ไม่ว่าที่ในร้านทานเองหรือว่าสั่งกลับบ้านนะคะ ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะขายดีมากๆนะคะ แต่ถ้าเป็นวันหยุดธรรมดาก็จะขายได้เรื่อยๆนะคะ พิซซ่าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะสั่ง2ชิ้นนะคะ เป็นไส้เนื้อสับหรือเนื้อบดนะคะ ชิ้นยาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะคะ ว่ารสชาติของพิซซ่าตุรกีหรือตุรกิส พิซซ่าจะเป็นอย่างไรมาค่ะ มาเริ่มชิมด้วยกันเลยนะคะ
ข้างในจะเป็นหอมหัวใหญ่ แล้วก็เนื้อบด
ไส้เนื้อบดเราก็จะนำเนื้อบดมาผัดกับหอมหัวใหญ่นะคะ กับน้ำมันมะกอก แล้วก็พริกหยวกปรุงรสด้วยเครื่องเทศยี่หร่าเกลือพริกไทยพริกป่นน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ บางที่ก็จะใส่มะเขือเทศซอยหรือพริกหยวกซอยลงไปด้วยนะคะ ก็จะเพิ่มรสชาติให้พิซซ่าของเรามีความสดและอร่อยหอมกลิ่นเครื่องเทศนะคะ แล้วก็จะทานพร้อมกับชาร้อนๆทานคู่กันจะให้รสชาติอาหารกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือถ้าใครชอบไข่นะคะ ก็จะสั่งออเดอร์เพิ่มนะคะ ให้พ่อครัวตอกไข่ใส่ลงไปด้วยนะคะ วิธีรับประทานของเขา เขาก็จะใช้ขนมปังจิ้มไปที่ไข่แบบนี้นะคะ แล้วก็รับประทานนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ตุรกีลองทานและสั่งดูนะคะ สั่งเพิ่มไข่ไปอีก1ฟองหรือ2ฟองแล้วแต่ตามที่เราชอบเลยค่ะ เราสามารถที่จะออเดอร์เพิ่มจากเมนูเก่าได้เลยนะคะ
คนข้างๆกินหมดแล้วนะคะ Pide
Çok sağ olun.
ก็อร่อยของเขาอยู่นะคะ แต่นานๆนานๆกินเนาะถ้ากินบ่อยๆมันก็จะเลี่ยนเนาะเพราะว่ามันมีเนยมีมันแล้วก็มีแป้ง อาหารคนไทยเราจะไม่ค่อยเป็นอย่างนี้เนาะอาหารคนไทยเราส่วนมากก็จะเป็น เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มแต่คนที่นี่เขาจะกิน เนยกินแป้งค่ะ อร่อยค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านที่ขึ้นชื่อที่สุดของเมืองนี้นะคะ เป็นร้านเก่าๆค่ะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ ชิ้นนี้ใหญ่มากนะคะ กินไม่หมด แต่ว่าแฟนกินหมดไปแล้วนะคะหนึ่งชิ้น แต่ว่าตัวเองยังกินไม่หมดนะคะ
Buyurun.
อันนี้จะเป็นแก้วชาเป็นตุรกีสไตล์นะคะ เขาจะมีแก้วชาเล็กๆ เขาจะดื่มชากันแบบนี้ค่ะ คนตุรกีหรือตุรเคียนะคะเขาจะนิยมดื่มชากันมากๆนะคะ เช้ากลางวันเย็นจะดื่มชาได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ วันหนึ่ง3-4 แก้ว Bebeğim bir gün kaç tane çay içiyorsun?
5, 6, 7.
5 แก้ว <laughs> วันหนึ่ง5 แก้ว เราดื่มแค่วันละแก้ว2 แก้วนะคะ
Pide หรือตุรกีพิซซ่า บางท้องที่จะรับประทานทั้งวัน จะเริ่มจากอาหารเช้ากลางวันเย็น เขาสามารถที่จะทาน pide หรือตุรกีพิซซ่ากันได้ทั้งวันเลยนะคะ และถ้าช่วงวันไหนเสาร์อาทิตย์ ที่พ่อบ้านแม่บ้านอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ เขาก็จะสั่งมารับประทานกันที่บ้าน ทานกันทั้งวันเลยค่ะ หรือว่าถ้ามีประชุมหรือว่ามีงานอะไรต่างๆเขาก็จะสั่งเพิ่มมารับประทานกันนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารที่ทานง่ายและเขาก็ทานได้ตลอดนะคะ ก็จะประมาณเหมือนพิซซ่าบ้านเรานะคะ แต่สำหรับส่วนตัวของเราคนไทยแล้ว เราก็นานๆทานทีได้ครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทานแบบเขาบ่อยๆได้นะคะ เพราะว่าเราชอบอาหารไทยมากกว่านะคะ
Pide หรือว่า ตุรกีพิซซ่านะคะ คนตุรกีนะคะเขาก็จะทานได้ตลอดทั้งวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นนะคะ สามารถที่จะกินได้ตลอดนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่เบื่อเนาะเหมือนเราถ้ากินอาหารเช้าครั้งหนึ่งหรือกินสองครั้งเราก็จะเบื่อแต่เขาสามารถที่จะกินได้ตลอดทั้งวัน เอาไว้โอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่ป้านาอา ไปชิมอาหารตุรกีนะคะ อาหารตุรกีของเขาก็จะมีความอร่อยของเขานะคะ ก็เหมือนอาหารไทยของเรานะคะ เราก็จะมีความอร่อยของเรา แต่ว่าส่วนตัวที่มาอยู่ที่ตุรกีนานแล้วนะคะ ก็จะยังไม่ชินกับอาหารตุรกีนะคะ เพราะว่ากินยังไงกลับไปบ้านก็ต้องไปกินอาหารไทยนะคะส้มตำให้กินข้าวไข่เจียวดีกว่าให้กินพิซซ่าแบบตะกี้นะคะ กินไม่อิ่มค่ะ แล้วก็ ไม่รู้สิมันมีความรู้สึกว่ามันไม่อิ่มท้องก็ต้องกลับไปกินข้าวที่บ้าน ถึงจะเป็นปาร์ตี้ที่ใหญ่ถึงจะมีอาหารเยอะแยะมากมาย เราก็ไม่สามารถที่จะกินให้อิ่มได้นะคะสำหรับวันนี้ก็พาพี่ป้านาอามาทานอาหาร Pide หรือที่ตุรกีเรียกว่า pide แต่มันก็จะคล้ายๆกับพิซซ่านะคะ ก็อร่อยมากค่ะ เอาไว้คราวหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคราวหน้าจะพาเพื่อนๆและพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวร้านอาหารหรือชิมอาหารตุรกีที่ไหนกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องไก่ไร้อินตุรกีด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ